สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ โอ๊ะโอ๋ Lifestyle Channel นะคะ เรายังคงอยู่ที่ Croatia ค่ะ วันนี้นะคะ โอจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่ Pula Arena นะคะ ช่วงพักร้อนแบบนี้นะ เดี๋ยวมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ เราได้เห็นวิวนะคะ จากด้านล่างไปแล้วนะคะ ว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมนะคะ เดินบันไดขึ้นมาด้านบนนะคะ เพื่อที่จะมาชมวิวแล้วก็บรรยากาศทุกมุมนะคะ ของอัฒจันทร์แห่งนี้กันดีกว่านะคะ ว่าจะมีความสวยงามอลังการแค่ไหนนะ ที่นี่มีชื่อว่า Pula Arena นะคะ ถือได้ว่าเป็นอัฒจันทร์ที่ตั้งอยู่ในเมืองพูล่าประเทศ Croatia นะ เป็นสนามกีฬานะคะ และก็เป็นอัฒจันทร์ของชาวโรมันเพียงแห่งเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ ซึ่งมีหอคอยด้านข้างทั้งสี่แห่งที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาบอกด้วยว่าสร้างขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลนู่นแน่นะคะ นานมากๆเลยเนาะ พอเราเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ มุมนี้จะมีร้านกาแฟเล็กๆนะคะ ให้คนได้ไปนั่งนะคะ จิบกาแฟสั่งกาแฟทานดื่มนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศชมวิวด้านบนนะ แต่เราไม่ได้นั่งนะคะ เราอาศัยมาเฉียดเฉียดร้านกาแฟ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกด้านหนึ่งดีกว่านะคะ นี่เราไม่ต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะ เราก็มองแค่ด้านบนก็เห็นบรรยากาศข้างในมองทะลุเข้าไปข้างในเลยนะคะ นี่สวยงามยิ่งใหญ่จริงๆ ถือว่าใหญ่กว้างมากๆแล้ว เราเดินรอบเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ทุกวันนี้นะคะ อารีนานะคะ จะใช้ในการจัดแสดงงานต่างๆ หรือไม่ก็แสดงคอนเสิร์ตนั่นเองนะ ใครที่สนใจก็แวะมาได้นะคะ ที่เมืองพูล่าประเทศ Croatia นะคะ ค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ห้าสิบ คูน่า สำหรับเด็กก็ ยี่สิบห้า คูน่านะคะ ใครสนใจแวะมาชมได้นะ ที่นี่สวยงามมากๆเลย เห็นไหมคะ อลังการเราถ่ายจากอีกมุมนี้ก็สวยเหมือนกัน มองเผินๆลักษณะคล้ายโคลอเซียมที่อิตาลีมากๆเลย แต่สวยคนละแบบนะ เป็นศิลปะวัฒนธรรมสไตล์โรมันนั่นเองนะ ใครสนใจแวะมาเที่ยวได้นะจ๊ะ เราเดินมาไม่ถึง ห้าสิบเก้า เลยนะ เราก็มาเจอโบสถ์นี้นะ ข้างๆที่อารีนานั่นเอง เดินไม่ไกลเลย อยู่ตรงข้ามเลยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นโบสถ์เล็กๆ โอ้จำชื่อไม่ได้แล้วแหละนะคะ แต่เป็นโบสถ์ข้างๆ ถ้าเพื่อนๆมาอารีนาก็มาเจอที่นี่เลย เพราะอยู่ใกล้ๆกันนะ ที่นี่ก็มีบรรยากาศที่สวย มีสวนที่สวย แล้วก็ได้เดินมาเห็นไหมคะ มองเห็นอารีนาเลยอยู่ตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ นี่แหละนะ ใครถ้าเผื่อแวะมาก็แวะมาเที่ยวที่นี่มาถ่ายรูปที่นี่ได้สวยเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้โอไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะ โอจะถ่ายบริเวณรอบๆนอกเพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่สวยงาม แดดดี ดีงาม บรรยากาศเป็นใจ อากาศเป็นใจมากๆเลยนะทุกคน ชมกันเลยจ้า เห็นไหมคะ มีดอกไม้ มีความเขียวด้วยนะคะ มาดูดอกไม้ประเทศ Croatia นะ ว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ เป็นดอกไม้ที่ประดับในบริเวณโบสถ์ข้างๆนะคะ มีความเขียว มีความมีดอกไม้บ้างเล็กน้อยนะคะ วันนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆเลย ดีใจมากๆเลยที่ได้แวะมาเที่ยวที่อารีนาพูล่านะคะ แล้วก็ได้แวะนะคะมาเที่ยวในโบสถ์แห่งนี้ด้วยนะคะ พาเพื่อนๆได้ชมด้วย คลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คงต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ หิวข้าวแล้วนะ ขอตัวไปทานข้าวไปจิบชาจิบกาแฟ แล้วก็ชิลบรรยากาศรอบๆบริเวณอารีนาก่อนนะแต่ว่าก่อนกลับโอ้ก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมในมุมต่างๆรอบๆอารีนานะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา สำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และก็ใครที่ไม่เป็นกำลังใจต้นคลิปท้ายคลิปฝากด้วยนะคะ โอ้จะได้มีแรงนะที่จะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ในในรอบหน้านะ ในคลิปหน้านะว่าจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนในเมืองพูล่านะ แล้วก็ในประเทศ Croatia ในช่วงที่เรามีพักร้อนอยู่นี่เองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากมายนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ